เข้าสู่ช่วงข่าวสังคมโซเชียลนิวส์สรุปข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์แล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูคอลเลกชันใหม่ของ Bulgari ได้จัดงาน
ครับ
Exclusive เลือกเชิญเฉพาะ Celebrity ที่กระเป๋าหนัก สามสิบท่านไปดูคอลเลกชันใหม่
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคอลเลกชันใหม่หน้าตาน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญใครได้รับเชิญไปบ้างนี่น่าสนใจครับ
ค่ะ
เรียบหรูอย่างมีดีไซน์ ตามสไตล์บูการี แบรนด์สินค้า high class ชื่อดังจากประเทศอิตาลี ที่ล่าสุดได้จัดงานพบปะสังสรรค์ เชิญชวนเหล่าเซเลบริตี้กระเป๋าหนักทั้งหลายมาร่วมชมคอลเลกชันใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ Mediterranean Eden งานออกแบบที่รวมเอาความแตกต่าง ความหลงใหล และวัตถุที่มีค่าเอาไว้รวมกัน การสร้างสรรค์ชั้นสูง ซึ่งงานนี้เราได้คุณนุชนาถ ระวีแสงสูนเซเลบริตี้คนดัง ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญให้กับรายการด้วยค่ะ
คุณคิดว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นของบูการีอะค่ะเอาคุณหญิงก่อนนะคะ
ก็ ยังไงดีคะมันเป็นความสวยงามความคลาสสิกเรียกว่าดูยังไงเนี่ยก็สวยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านาฬิกาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าหยิบขึ้นมาชิ้นไหนก็
ถูกใจหมดเลยอื
ถูกใจไปหมดเลยค่ะใช่
มแล้วคุณลูกน้ำล่ะคะ
อืม
ก็คิดว่าของ Bulgari นี่ก็เขามักจะมีอะไรแปลกๆออกมานะคะ เช่นเอาไอเดียหรือดีไซน์แบบเดิมๆมาใช้อาจจะดูว่าเหมือนย้อนยุค แต่ว่ามันก็ดูคลาสสิกแล้วก็ trendy ไปอีกแบบหนึ่ง
บีวันนี้ถูกใจอะไรบ้างเอ่ย
ถูกใจหลายอย่างกระเป๋าก็ถูกใจ คนนี้เนี่ยแว่นตานี่แน่นอน แว่นตานี่ must ค่ะ must
แว่นแว่นตาอันดับหนึ่งนะคะกระเป๋าอันดับ
กระเป๋า
อันดับสอง
สองเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำคอลเลกชันใหม่ได้ทันสมัย
สำหรับการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของบูการี จัดขึ้นภายในร้านบูการีสาขาพารากอน โดยมีเหล่าเซเลบริตี้คนดังตบเท้าเข้าร่วมงานจำนวนมาก ภายในร้าน นอกจากจะเต็มไปด้วยความงามจากอัญมณีและเครื่องประดับต่างๆแล้ว ภาพถ่ายยักษ์ใหญ่ของคริสเตียนดัน พรีเซนเตอร์คนล่าสุดของแบรนด์ ที่กำลังโพสท่าเย้ายวนเคียงคู่กับสิงโต ก็เรียกความสนใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ความสำเร็จอันท่วมท้นของโครงการ Thailand Boutique Award นะครับในปีที่ผ่านมาก็สร้างสรรค์ให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำโครงการนี้ต่อด้วยเป็นปีที่สองครับคุณจอยครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพันธมิตรหลักเลยนะ ที่จะมอบรางวัลให้กับ
ครับ
Boutique Hotel ก็คือทางบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน
อืม ครับ
แล้วก็หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่ะ เพราะว่าตัวนี้ขึ้นหน้าขึ้นตามากเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อืม
จากความสำเร็จอันท่วมท้นในโครงการ Thailand Boutique Award เมื่อปีที่ผ่านมา กลายเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้โครงการดังกล่าวถูกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ซึ่งปีนี้มีพันธมิตรหลักอย่างกรุงเทพธุรกิจ บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน และ Mastercard ที่ร่วมมือกันเพื่อสานต่อกิจกรรมการจัดประกวด Thailand Boutique Award อีกขึ้นอีกครั้ง ทั้งนี้นอกจากจะเป็นการนำเสนอโรงแรมบูติกให้เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวให้มากขึ้นแล้ว ยังถือเป็นการสนับสนุนการสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศผ่านการท่องเที่ยวอีกช่องทางหนึ่งอีกด้วย
โรงแรมนะคะ Boutique Award นะคะก็คือโรงแรมขนาดเล็กนะคะซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ในแง่มุมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจก็คืออยู่ที่ว่าการที่เราได้พัฒนาโครงการการประกวดขึ้นมาเพื่อให้โครงการเพื่อให้โรงแรม บูติกชั้นนำต่างๆเนี่ยส่งส่งเข้ามาร่วมประกวดกันการประกวดเนี่ยมีความหมายก็คือว่าจะทำให้ ผู้โรงแรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้พัฒนา ตัวเองขึ้นมานะคะ
ธุรกิจโรงแรมบูติกนับว่าได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันด้วยความโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ที่แต่ละโรงแรมก็ต่างมองหาสิ่งที่จะทำให้สถานที่ของตนเองมีความโดดเด่นเพื่อเรียกความสนใจจากกลุ่มนักท่องเที่ยวรวมไปถึงบริการด้านต่างๆที่ไม่แพ้โรงแรมระดับห้าดาวการลงทุนที่ต่ำโดยเฉพาะการให้ความเป็นส่วนตัวกับนักท่องเที่ยวที่สูงจึงทำให้โรงแรมบูติกกลายมาเป็นตัวเลือกแรกๆของนักท่องเที่ยวในเวลานี้
ถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะช่วยสนับสนุนธุรกิจของเขาให้ให้เติบโตอย่างอย่างยั่งยืน แล้วก็ชักชวนให้คนที่อาจจะมีแนวคิดอยู่ว่าอยากจะทำเนี่ยเข้ามาทำได้มากขึ้น มันก็เป็นการที่ทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยเนี่ย มันมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ
และโรงแรมใดที่สนใจเข้าร่วมประกวดในโครงการ Thailand Boutique Award สองพันสิบเอ็ด สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
คุณจอยครับท่านผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งต่อเนื่องมาจนถึงขณะนี้เนี่ยเอ่อเกิดภัยพิบัติเยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นสึนามิแผ่นดินไหวรวมไปถึงภัยทางด้านการเมืองต่างเนี่ยและการท่องเที่ยวที่เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ เราต้องไปดูโพลค่ะคุณนัทเพราะว่าบางคนเขาบอกเขาไม่กังวลเลย
อืม อ้าวเหรอครับ
ค่ะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
ฮะ
แล้วก็หลายคนมากบอกว่ายังอยากมาเที่ยวทะเลเมืองไทย เราไปดูโพลท่องเที่ยวจากกรมการท่องเที่ยวกันค่ะ
ผลการสำรวจโพลท่องเที่ยวไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆทั่วโลก ทั้งการขยายตัวของสถานการณ์ในลิเบีย สถานการณ์เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในญี่ปุ่น และในประเทศไทยเอง ก็ยังมีปัญหาการเมือง ภัยธรรมชาติ กรณีพิพาทไทยกัมพูชา แต่ประเทศไทยยังคงมีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง งานนี้กรมการท่องเที่ยวได้ดำเนินการสำรวจโพลในช่วงระหว่างวันที่ เก้าถึงสามสิบ เมษายนที่ผ่านมารวม หนึ่งพันสองร้อย ราย ซึ่งแบ่งเป็นชายร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่ และหญิงร้อยละ สามสิบสี่จุดหก โดยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ไม่แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ในไทย จะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวถึงร้อยละ แปดสิบสี่จุดเจ็ด ขณะที่ร้อยละ สามสิบหกจุดสาม ชี้ว่าทะเลเป็นสิ่งจูงใจให้เข้ามาเที่ยว พร้อมทั้งยืนยันว่าจะกลับมาเที่ยวไทยอีกถึงร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่
จากการสำรวจอันนี้มานั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเครื่องที่จะชี้ให้พวกเราทั้งหลายได้มองเห็นว่าประเทศไทยเรานั้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวยังมีทัศนทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทย เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราช่วยกันจรรโลงในส่วนของ ที่ดีของพวกเรานี้ไว้และส่วนใดที่เขาติติงมานั้นเราก็จะต้องช่วยกันแก้ไข
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวรวมเกือบ เจ็ด ล้านคน โดยที่กรมการท่องเที่ยวได้คาดการณ์ยอดนักท่องเที่ยวรวมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไว้ที่ สิบเจ็ด ล้านคน ซึ่งจะทำรายได้ให้กับประเทศสูงถึง หกแสนล้านบาทเลยทีเดียว